ต้นเดือนเนี่ยชาวราศีมีนมีเกณฑ์ที่จะมีรายได้จากหลายทาง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณกำลังอยู่ในช่องโหราวิวัฒน์
โหราวิวัฒน์
อาจารย์เบญจาค่ะ
อาจารย์จมื่นครับ วันนี้คลิปนี้นะครับเราจะมาว่าด้วยดวงของชาวราศีมีนนะครับประจำเดือนมิถุนายน
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผม
ชาวราศีมีนนะคะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคม จนถึง สิบสอง เมษายนค่ะหรือว่าใครที่ผูกดวงตามวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดลัคนาราศีมีน
อืมครับผม ครับผมเราจะมีแคปชั่นนะครับของชาวราศีมีนประจำเดือนมิถุนายนนะครับมีอยู่ว่า
แคปชั่น
คบคนดีเป็นศรีแก่ตัวนะครับ
คบคนดี อืม
นะ
อ่า สำหรับ ชาวราศีมีนที่กำลังรับชมโหราวิวัฒน์เราอยู่นะคะ
ครับผม
คบคนดีเป็นศรีแก่ตัวเริ่มงานเลยไหมคะพี่เหมือนอ่ะสำหรับเรื่องของการงานค่ะ
เรื่องงานเลยจ้ะ
คบคนดีเป็นศรีแก่ตัวก็ชัดเจนมาก
อือฮึ
เพราะว่าสำหรับชาวราศีมีนเนี่ย คบคนดีคือจะได้คนดีคอย support
อืมอือฮึ
คอยช่วยเหลือ แต่ว่าชาวราศีมีนในช่วงปี สองห้าหกสี่ นี้นะคะ ชัดเจนในช่วงเดือนมิถุนายน คุณอาจจะต้องทำงานอยู่เบื้องหลัง
อืม
ถ้าเกิดคาดหวังงานที่ได้หน้าได้ผลงาน คือได้งานแหละ แต่อาจจะไม่ได้ได้หน้าซะทั้งหมดนะคะ
อือฮึ
เพราะว่าชาวราศีมีนดาวประจำตัวเนี่ยไปอยู่ในเรือนวินาศ
อือฮึ
คุณจะต้องอยู่เบื้องหลัง คอยแก้ไขปัญหา มีคนคอย support คุณ แต่คุณก็ต้อง support คนอื่นด้วยเช่นเดียวกัน
อืม
อันนี้ในมุมที่ทำงานประจำนะคะ ถามว่ามีผู้ใหญ่เล็งเห็นไหม ชาวราศีมีนต่อให้ไปอยู่ตรงไหนนะคะ ในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ย ขอให้มั่นใจว่าให้คุณทำให้เต็มที่เถอะ ให้เต็มที่แล้วก็ให้เวลาให้ความสำคัญกับงานที่ทำนะคะ
อือฮึ
คุณจะได้รับผลตอบรับที่ดีในอนาคต เพราะว่าผู้ใหญ่อะเล็งเห็นหรือว่ากำลัง
อืม โอ้ ครับ
จับตาจ้องมองอยู่ ส่วนสำหรับใครที่ทำงานฟรีแลนซ์ค่ะพี่หมื่นเขาอาจจะทำงานฟรีแลนซ์เหมือนเหมือนเราเหมือนพี่หมื่นนะคะ
อือฮึ อือฮึ
ก็คืออาทิเช่น สำหรับคนที่ทำงานฟรีแลนซ์นะคะ ยกตัวอย่างเช่น พี่หมื่นเอง
ครับ
ทำงานบวงสรวง
อือฮึ
แอนเนี่ยเป็นคน support ของ
อ่าฮะ
ของบวงสรวงของมงคลจัดพิธีต่างๆ
จัดพิธี อือฮึ ฮะ
ภายในงานให้แอนเป็นราศีมีนใช่ไหมคะ
ครับ
แอนก็คือคอย support พี่หมื่น แต่ ปัจจุบันพี่หมื่น support แอนมากกว่า <laughs> อันนี้จะรู้สึกละอายนิดนึง อ่ะ ก็คือคอย support พี่หมื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้มงคลขนมมงคลที่แบบ
ก็คือก็คือง่ายๆก็คือความหมายของแอนคือแอนน้องแอนน่ะมีส่วนร่วมส่วนช่วยในเรื่องของการจัดพิธีจัดเครื่องบวงส่รวงอ่า
ดี อืม ใช แต่ถามว่าพิธีนี้เป็นพิธีของใครก็คือเป็นพิธีของอาจารย์จมื่นนะคะ
อืม ครับผม
แต่ว่าสักวันหนึ่งเนี่ย ถ้าสำหรับชาวราศีมีนที่ทำงานในลักษณะนี้คอย support คอย
อืม
คอยเป็นส่วนหนึ่งในงานนั้นๆน่ะ วันหนึ่งก็จะมีคนเห็นว่าคุณทำงานอะไรอยู่ แล้วก็ดึงคุณเนี่ย หรือว่า ให้โอกาสคุณแล้วกันไปทำงานอีกงานหนึ่งด้วยเหมือนกัน
อืม
คุณก็จะได้รับโอกาส อาทิเช่น แอนทำงานกับพี่หมื่น ก็อาจจะมีคนเล็งเห็นว่า โอเค น้องแอนทำงานตรงนี้อยู่เหรอ พอดีพี่ต้องการได้รับความช่วยเหลือตรงนี้ด้วยเหมือนกัน
อือฮึ
ก็ดึงแอนไปทำงานแต่อาจจะไม่ใช่งานในลักษณะเดียวกันเสียทั้งหมดนะคะ
อืม
แต่ว่าเขาก็ต้องการความช่วยเหลือจากแอนเหมือนกันแอนก็จะได้งานไป
อืม อืม ก็คือจะได้
อืม
connection
ใช
จาก จากงานเสริมงานช่วยอะไรอย่างนี้
่ ใช่ค่ะเราไปช่วยงานผู้หลักผู้ใหญ่เอง
ครับอืม
ถ้าใครนะคะที่ทำงานอย่างแบบยกตัวอย่างอย่างที่แอนบอกก็เนี่ยในช่วงเดือนมิถุนายนจะมีลักษณะแบบนี้เข้ามาค่ะ
อื ม โอเค ประมาณนั้น
คุณจะได้งานลุยให้เต็มที่ไปเลย
แสดงว่าชาวราศีมีนในเดือนมิถุนายน ไม่ต้องไปเกี่ยง ไม่ต้องไปกังวล งานเสริม งานช่วยงานฟรี
อืม
งานพิเศษอะไรก็ตาม จะเล็กจะใหญ่ ใครร้องขอมา
อืม
ถ้าเราไหว ถ้าเราช่วยได้
ใช
ลุยให้เต็มที่นะครับ
่
ช่วยให้เต็มที่
ขอ
ช่วยด้วยใจ แล้วเราจะมี connection มี มีอะไรดีๆเข้ามาตามหลัง
ใช่ ขอให้คุณ
อืม
คนที่คุณคบอะค่ะเป็นคนดีเถอะอืม
อือฮึ อืม
แล้วมันจะเป็นศรีแก่ตัวจริง
แต่
ๆ เป็นศรีคือได้รับความเจริญรุ่งเรือง
อืม อืม
ในอนาคตอันใกล้หรืออันไกลค่ะ
โอเค อ่า ตามนั้นนะครับ เรื่องการงาน คราวนี้ก็มาในเรื่องของการเงินนะ
การเงิน
การเงินในเรื่องของรายได้
อืม
และรายจ่ายเป็นหลักนะครับ ใน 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 ในสองส่วน มองในมุมของรายได้
ค่ะ
ชาวราศีมีนเนี่ยในช่วง ในช่วงต้นเดือนนะ เราจะแบ่งเป็นต้นเดือนกับ กับกลางเดือนไปหาปลายเดือน ในช่วงต้นเดือนไปหา ไปถึงกลางเดือนเนี่ย ชาวราศีมีนมีเกณฑ์ในเรื่องของรายรับ โดยเฉพาะรายรับที่เกี่ยวพันกับครอบครัว
อืม
รายรับร่วมกับครอบครัว
อืม
รวมถึงรายรับร่วมหรือว่าจากคนใกล้ชิดคนสนิทเพื่อนสังคม
อืม อืม
แสดงว่าต้นเดือนเนี่ยชาวราศีมีนมีเกณฑ์ที่จะมีรายได้จากหลายทาง แต่รายได้นั้นน่ะมัน มันยังมีต่อเนื่องทั้งเดือนนั่นแหละ แต่เพียงแต่ว่าที่มาขั้นช่วงกลางเดือนไปหาปลายเดือน เพราะว่าจะมีภาวะนี้ของรายจ่ายเข้ามา อืม
อืม
เรื่องการเงินที่จะเป็นรายจ่ายของชาวราศีมีนต้องใช้คำว่ารายจ่ายที่ ที่ ที่เยอะพอสมควรนะครับ เยอะพอสมควรในช่วง ในช่วงครึ่งเดือน อย่างน้อยๆอ่ะ สัปดาห์ละครั้งสองครั้งนะ สองสัปดาห์เนี่ยอย่างน้อยมี สามสี่ ครั้ง ห้า ครั้งเนี่ยมีแน่นอน
โอ้โฮ
มันเป็นรายจ่ายแบบเหมือนเลือด เอ่อ เลือดไหลซิบๆอ่ะ เล็กๆน้อยๆ
อือ ๆๆ
แต่มัน มัน มันจ่ายแบบหงุดหงิดจ่ายแบบน่ารำคาญอะไรอย่างเงี้ย เออ มัน มันบางทีก็ต้องเจอรายจ่ายแบบปุบปับเล็กๆน้อยๆแบบไม่ควรจะจ่ายก็ต้องจ่าย ไม่ควรจะจ่ายก็ต้องจ่าย
อืม
เหมือนอารมณ์อย่างน้องแอนเป็นชาวราศีมีนอย่างเงี้ย
อืมใช่
อ่า ไปซื้อของกระจุกกระจิกอะไรมาบางอย่าง ซื้อมาเสร็จปุ๊บ พอ พอเอามาใช้แล้ว เฮ้ย มัน มัน มันไม่โอเคอ่ะ ต้อง ต้อง ต้องอารมณ์นะ ตามเรื่องอารมณ์เรื่องความรู้สึกตรงนี้
อืม
ใช้แล้วมันไม่โอเค มันมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ สีนี้ไม่ถูกโฉลกอ่ะ เปลี่ยนได้ไหม คืนได้ไหม คืนได้นะ เปลี่ยนได้นะ แต่หัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ส่งกลับมา คุณรับผิดชอบค่าส่งเองนะ
อืม
เอาวะ สีมันในเมื่อมันไม่ถูกใจแล้วนี่อ่ะส่งกลับหัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็หักค่าส่งฉันส่งเองก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันจะเจอรายจ่ายแบบหยุมหยิมจุกจิกอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งมันเป็นรายจ่ายที่ไม่จ่ายก็ได้ แต่ อยากจ่ายไง
ก็เออ
ฉันได้เงินเนี่ยฉันมีเงินช่วงนั้นฉันมีเงินหมุนเวียนฉันโอเคฉันสบายกระเป๋านะฮะแต่ในมุมกลับกันถ้าเราตามใจตัวเองตรงนั้นต้องระมัดระวังนะครับช่วงสิ้นเดือนมันจะมีรายจ่ายก้อนใหญ่พอสมควรเข้ามาทำให้เราเองอาจจะโอ้โห
อืม
ลุยมาทั้งเดือนทุ่มเทมาทั้งเดือน แทนที่จะเก็บไว้แล้วไปไปจ่ายก้อนนี้ก้อนเดียวนะฮะบางบางทีก็ต้องระมัดระวังตรงนั้นนะฮะรายรับเข้าทั้งเดือน
อืม อืม
จะมีรายจ่ายในช่วงครึ่งเดือนหลังโดยเฉพาะเอ่อรายจ่ายที่เป็นก้อน เป็นก้อนใหญ่หน่อยในช่วงสิ้นเดือนต้องระมัดระวังตรงนั้นเหมือนกันนะฮะ
อืม อืม
พยายามหักห้ามใจ อย่าเอฟนะฮะโดยเฉพาะอะไรนะมิถุนาเหรอหกเดือนหกอะไรเงี้ยนะเออต้องระมัดระวังน้องแอนนี่เขาขาเลยชอบปีหกเดือนหกเนี่ย
แอนลา เออ <chuckles> ค่ะชอบนะคะ ไม่ว่าจะเดือนไหนก็ตาม
ฮะ
และนี่เป็นราศีมีนนะคะก็กำลังฟังพี่หมื่นอยู่ด้วยเหมือนกัน
ครับผม
แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราเป็นน้องสาว ถ้าเราติดขัดอะไร
อืม
พี่หมื่นก็พร้อมที่จะ support อยู่แล้วเพราะว่าคบคนดีเป็นศรีแก่ตัว
อื ม <laughs> ช่วง
สักหมื่น
ช่วงนี้ก็ไม่มีให้ support เท่าไหร่ <laughs> โอเค
<laughs> อ่า
ต่อไปก็จะเป็นเรื่องความรัก
ตอนนี้ ความรักก็จะบอกว่าความรักของชาวราศีมีนนะคะ
ครับ
แบ่งเป็นความรักของคนมีคู่กับความรักของคนโสดละกัน
อืม อ่าฮะ
สำหรับเรื่องของความรักชาวราศีมีนนะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วค่ะแนะนำนะคะว่าถ้าอยากให้ความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นเนี่ย
ครับ อือฮึ
ต้องเป็นเรื่องของการเดินทาง แต่ว่าอย่าไปเดินทางร่วมกันนะคะ ต่างคนต่างเดินทาง ถ้าเกิดภรรยาอยู่บ้านสามีต้องเดินทางไปทำงาน อันนี้ก็ให้เขาเดินทางไปรับผิดชอบงานไปถ้าเกิดเขาราศีมีนนะคะ
อืม อ่าอันนี้ถือว่าดี ฮะ ครับ
และในมุมของคนที่ หลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องทำงานร่วมกัน
ต้องทำงานร่วมกันหรือเดินทางด้วยกัน
อ่าก็แนะนำว่าให้ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะหรือสำหรับใครที่ทำงานร่วมกันหรือมีคู่รักอยู่ในที่ทำงานเนี่ย
อ่าฮะ อืมฮึ
บอกเลยว่าความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบเพื่อน ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันมากกว่าที่จะมาแบบชวีวี่วีกันในตอนนี้ค่ะ
อืม อืมอ๋ออย่าเพิ่งชวีวีวีอะไรตอนนี้นะฮะ
<chuckles>
โอเค <laughs> ในเรื่องความรักแล้วคนโสดอ่ะน้องแอน
อ่ะ สำหรับคนโสดนะคะ ก็จะเป็นช่วงจังหวะที่สดใส
อืม
อ่าคนโสดแอนก็จะเสียงดังหน่อยเพราะว่าแอนเป็นคนโสดชาวราศีมีนนะคะ
อือฮึ <laughs> อ๋อ
มีเกณฑ์ที่จะได้พบรักในที่ทำงานหรือว่าพบรักเพื่อนเก่า
อืม อืม
เพื่อนเก่าเพื่อนที่เคยติดต่อกัน
อืมครับ
อยู่ดีๆเข้ามาแบบ เออ ดูดวงหน่อยสิ อะไรอย่างนี้ เราก็ดูดวงให้เขาไปก็ได้
อืม อื ม
พูดคุยกัน อันนี้สมมุติตัวอย่าง
อ๋อ อ๋อสมมุติอ๋อก็มีเกณฑ์ได้สวีวีวีกับเพื่อนว่างั้น
อืม <laughs>
โอเค
อ่ะในมุมของคนโสดประมาณนี้
อ๋อโอเคเรื่อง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 ความรักก็จะประมาณนั้นนะครับคราวนี้ในเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพของชาวราศีมีนจริงๆเอ่อแทบไม่มีอะไรแทบไม่มีอะไรแค่ให้ระมัดระวังการเจ็บป่วยแบบโรคภัยไข้เจ็บเดิมๆอ่ะเคยเป็นอะไรแต่มันจะมันจะย้อนกลับมาแต่มันมาแบบแวบๆมาแบบแป๊บๆแล้วก็หายไปอย่างสมมติน้องแอนเคยเป็นความดันมันก็จะมีความดันมาแล้วก็หายไปแค่จริงๆความดันหายไม่ได้นะ
อ่ะ อืม อืม เออความดันหายไม่ได้
อืมไม่หายง่าย อาจจะเป็นแบบปวดหัวหรือเจ็บป่วยอะไรเกี่ยวกับข้อเท้าข้อเข่าอะไรเงี้ยหรือหรืออาการเท้าบวมเท้าเจ็บเท้าแพลงอันนี้ต้องระวังนะครับ
อืม
อาจจะอยู่ดีๆเป็นมาแล้วก็แป๊บๆหนึ่งแล้วก็แล้วก็หายไปเองเนี่ยอาจจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับพื้นที่ตรงนี้นะครับหรือท่านใดที่มีโรคภัยไข้เจ็บเดิมก็โรคเดิมกลับมาแล้วก็กลับไปแบบไม่มีสาเหตุ
อืม อ๋อแอนมีโรค
อืมฮึ
โรคเดิมโรคประจำตัวอยู่แล้วก็คือภูมิแพ้ค่ะ
อืม แพ้อะไรอ่ะ
แพ้อากาศค่ะ
อ๋อมีความลับหนึ่งจะบอกครับน้องแอนเราเนี่ยเป็นโรคภูมิแพ้อยู่โรคหนึ่ง เขาเป็นโรคภูมิแพ้พี่โอ๊ตปราโมทย์ นี่จะเมาส์ให้ฟังนะ
แล้ว <laughs>
ไปเดินห้างด้วยกัน ไปเจอโปสเตอร์พี่โอ๊ตปราโมทย์ติดอยู่เป็นแค่รูปโปสเตอร์ธรรมดานะฮะ เราก็เดินไปแล้วเดินไปประมาณสักยี่สิบสามสิบเมตรแล้วหันมาเอาน้องหายไปไหนนี่นางนางทำท่าไง
อืม <laughs>
นี่ทำท่าอย่างนี้ต่อหน้าโปสเตอร์พี่โอ๊ตถามว่าเฮ้ยแอนมึงเจอสิบกว่ารูปมึงต้องยืนอย่างนี้ทุกรูปเลยไหมนางบอกพี่หนูอดไม่ได้จริงๆเพราะฉะนั้นนะฮะ ใครก็ได้หรือพี่โอ๊ตปราโมทย์ก็ได้ถ้าดูคลิปนี้นะครับถ้าถ้าจะกรุณาดูนะฮะ หรือแฟนคลับหรือว่าใครก็ตามที่รู้จักพี่โอ๊ตปราโมทย์ที่ดูคลิปนี้ รบกวนสานฝันให้น้องสาวผมที <laughs> เขาอยากไปออกรายการของพี่โอ๊ตปราโมทย์มาก
คือตอนแรกค่ะ คือพี่หมื่นเนี่ยชวนมาถ่ายคลิป YouTube ด้วยกันนะคะแอนก็แบบว่าเออไม่เอาด้วยความที่งานมันเยอะมากจริงๆ
อืม
แต่พี่หมื่นแบบว่าเออเนี่ยมันเป็นช่องทางเลยนะ แอนเลยบอกว่าเอองั้นแอนไม่ขออะไรมาก ขออย่างเดียวเลยว่าถ้าแอนได้ทำงานตรง YouTube เนี่ยแล้วอ่ะวันหนึ่งแอนจะได้ร่วมงานกับพี่โอ๊ตแอนก็จะมีกำลังใจ คือคนอื่นเขาแบบว่าขอให้มีลูกค้ามีอะไรคือหนูขออย่างเดียวเลย ชีวิตนี้ถ้าทำ YouTube แล้วให้ได้ร่วมงานกับพี่โอ๊ตปราโมทย์
โอเค
โอเค ประมาณนี้ค่ะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ
อ่า ครับผม
ก็ใครที่ติดตามชมช่อง YouTube นี้อยู่นะคะแล้ววัยเดียวกับแอนก็แชร์ไปที่เพจโคตรคูลเลยค่ะ
อ่าครับผม
แต่สำหรับใครที่
<laughs>
<laughs> สำหรับใครที่เป็นลูกเพจลูกดวงเรานะคะ ก็ขอความกรุณากดติดตามช่อง YouTube โหราวิวัฒน์ค่ะแล้วถ้าจะดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์จมื่นและอาจารย์หลาย
อื ม อืม
ๆ ท่านใน ในช่อง YouTube ของเรานะคะก็สามารถติดต่อได้ที่
ครับ
ไลน์แอด
อืมครับผม
เป็นช่องทางติดต่อที่ไวที่สุดค่ะ
ใช่ครับ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดแท็กไปที่พี่โอ๊ตปราโมทย์ได้ก็จะยิ่งดีนะฮะ ขออวยพรให้กับชาวราศีมีนทุกท่านนะครับ ในเดือนมิถุนายนนี้ก็คือตลอดไปเลยดีกว่า ขอให้เจอคนดีนะครับ ขอให้เป็นเกียรติเป็นศรีกับตัวเองนะครับ เจอแต่คนดีๆเข้ามานะครับ พบเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดีนะครับเข้ามาส่งเสริมเข้ามาผลักดันให้ชาวราศีมีนทุกท่านดียิ่งๆขึ้นไปครับ
อืม ใช่ค่ะ ก็สำหรับแอนนะคะ เป็นตัวแทนชาวราศีมีนค่ะ ก็ขอให้ชาวราศีมีนที่มารับชมอยู่หรือว่าใครที่รับชมให้กับลูกหลานนะคะให้ลูกหลานของท่านแล้วก็ตัวท่านเองเนี่ยมี
ครับ
คนดีคอย support เหมือนที่แอนเจออยู่ในทุกวันนี้นะคะ
อือฮึ ครับผม
ขอให้ได้คนดีแล้วก็เป็นศรีเป็นโอกาสแก่ตัวเอง
อืม
ขอให้โชคดีตลอดทั้งปีไปเลยค่ะ
ครับ โอเค อย่าลืมนะครับ ชาวราศีมีน คบคนดีเป็นศรีแก่ตัวครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ